คักบอกเห็ดคักบ่
โอ้สุดยอดเลย
มื้อหน้านี้เฮ็ดเมนูแบบนั้นโดด
ผมลำเลยแซ่บ
อืม อืม
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนะ
โอ้
ใหญ่เติบแล้วสำคัญหนึ่งอ่ะ
โอ้ใช้น้ำมึงบ่
โอ้ปั้นคนละคาเด้อ ลักเมื่อโลเล่ได้
เขากำลังกินเขาบ่เห็นไหน
เอาไปแล้วนะลักไปคนละข้างนะ
เอาไปโลดลักไปโลดนะ
เอาไปเอาไปเลย
เออ เอาสองขาเด้อ
เออ
พวกเจ้าได้พวกเจ้าได้ขาหลังเด้ขอได้ขาหน้าสองขา
ผมไปน้ำกันเนี่ยเออไปน้ำกันแยกกันไปเลยผมไปน้ำกันเลยแยกกันไปดิ
ขอไปเออ ไปโลด เขาเห็นเขาดอก
จัดคาโค้งตั้มคำขอ เอฟ ซี แฟนๆ จัดคาโค้งแซ่บๆก้อยคาโค้งเลยตัวนี้ก้อยพี่น้อง บางอย่างนี่จุแล้วก้อยบาทนี่ ถ้ามักตัวใดก็สดโลด ขนาดมันนี่คักนี่ โอ้ มักขนาดก็จวดโลด นี่ เขาสิมาจัดค่าโค้งตั้งคำคอพี่น้องก้อยค่าโค้งเลยพี่น้องนี่ แซ่บๆมือนี่โอ้ เหียนั่นก็มี
มาแล้วมาแล้ว
นี่ ทหารหลายอีหลีทหาร นี่ เขาสิก้อยค่ายเลยพี่น้องข้าเคียงลงไปโหลดนี่ กินผู้เดียวคือเก๋ามือนี่ นี่ เขามีเลือดน้ำพี่น้อง ใส่หน่อเลือดหน่อเดี๋ยวนี่ อันนี้เลือดพี่น้องให้ใส่มันแดงๆเลยนี่ คนใส่น้ำเลือดสดๆเลยพี่น้องเลย นี่ โอ้พอแล้วซ้ำนี่ นี่ เดี๋ยวถาผักบัวหัวหอมเราจะมาใส่แล้วกับพี่อะไรกับบี้ โอ้ขักหลี ขักแล้วเออ
เออเดี๋ยวพักมา
เออเป็นนวดเป็นนวดใช่ไหม เฮ้ยขักแล้ว
ใส่หน่อยเสียบหน่อย
พ่อว่าเลือดนี่
ใส่อีกนะใส่อีกนะ
มาหลายคนเด้อ ใส่ลายเลือดนี่
คมนะลุงนะ
นี่
แก่ข้าวแก่ข้าว
ยังไงฮะ
แก่ข้าว
นี่แก่ข้าวอีกวันนี่โอ้ตายแล้วเนี่ยนี่คนยินให้เสือพี่น้องเลย แก่ข้าวก่อนสัน โอ้ย หวานอีเลยเว้ย อ่าโอ้ โอ้ เดี๋ยวจะมาก่อยเลยนี่ ใช้กับครัวนะพี่น้องเอ้ย นี่ ถ้าเสร็จแล้วใส่กับขัวครับนี่แซ่บ นี่ พริกป่นนี่ นี่
ใส่บ่โดด
ใส่ผักเขา นี่ใส่ผักน้ำใส่บี้บี้บี้สตี้บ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 ี้ นี่
เอาเบียมไปใช้ได้
บี้มันอันนี้บี้มันพี่น้องเด้อ ต่อก่อนนี่สิกว่าเลยกันเอาบี้ใส่ใส่ผักกำลัง อู้ขักอีหลีบี้ก็เพียมันใส่รถหลายรถ อู้เนาะ
ต้องขับรถได้วิ่ง
อู้นี่บี้มันพี่น้องเอ้ย เบิ่งรถนี่บี้นี่
โอ้ยซอยซอยขนาดซอยขนาด
นี่ โอ้ สุดยอดอู้บรรยากาศแบบลมหนาวๆเย็นๆเนาะพอดีเนาะ ขักแล้วคมๆหรอบ่นี่ ขักแล้ว พ่อไอ้ว่าพริกนี่ซอยพริกแดงนะใส่ขักเลยตอนน่ะเนาะมีเบิดว่า ใส่รถใส่พริกอะไรรถ นี่ น้ำลายสดมา ใจเย็นๆโอ้เพียมันใส่หลายรถเพียมันสดๆเพียมันนี่พี่น้องเอ้ย เพียมันนี่สดๆโลดนี่
เป็นยังดอกนึงดอก
โอ้ขักแล้วนี่พี่น้องเอ้ย สดๆโลดโอ้ ใส่เอวบ่พริกผงนี่เบิดเลยเนาะ
มาใส่บ่
ใส่เบิดพอแล้ว โอ้ สดโลดทำสด ให้ใส่น้ำปลาน้ำพี่น้อง เพราะมันกลมกลืน เป็นนัวเฮาดิ เป็นนัวเฮา นี่
ข้าวคั่วใส่แล้วบ่
ขักไอ้นี่ใส่แล้วข้าวคั่ว เลิกกินแล้วข้าวคั่วนี่ อุ้ยพี่น้องเอ้ยแดงอองตองเลยพี่น้อง ปลาทั่ว โอ้ คักอีหลีบาทนี่ปลาทั่ว
ชิมดูชิมดู
สิเบิ่งหัน ครับบ่เป็นจังได บ่พอหยัง น้ำปลาบ่เกลือบ่ ฮะ
ป่าครับ
นี่ลุ่มนี่ คักอีหลีพี่น้องเอ้ยบาทนี่ นี่ อืม อองตองเลยบาทนี่เดี๋ยวสิสิ ไว้แน่ไว้แน่ ใส่โลดเพียมันแบบคมๆดำๆโลด เบิ่งสิลองซิมจักบาท ปาที่โต อือหือนี่ พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ อืม โอ้คมมันเลย ในเรื่อง แซ่บแซ่บแซ่บ มาเร็วมาเร็วพยางเร็ว
แกเสียเขา
อืม อืม
อากาศร้อนสิ
โอ้ขักอีก
บ่วงครบกัน
อืม มาเลยมาเด้อโอ้ ขมอ่ำล่ำเลยนะเนี่ย อืม อืม คักคักคัก อืม อืม ขมได้ใจพี่น้องเอ้ย เลือดสดๆเลย ปลาตัว อืม สดๆเลยนี่ อืม คักเลย อืม อืม
หัวอีกยังเลย
ฟังเลยเฮ้ย
ฮะ
หัว
โอ้ย
มาเลยไหนเลย
กินยัง กินน้ำเลย
กินกับ
มามาอะไร
โอ้
ตายแล้วแนวนี้
ฮะ
เออ
ฮะ
โอ้ย
มาใส่เลยเนี่ย
โอ้ยมาแต่นี่แหละ
กินกับ ว่าสิแล้วนี่
มา
เออโอ้ยมันคักเลยดิ
โอ้
ขักรถ
เอานั่งลงนั่งลงฮะ
เอานั่งลงนะ
ฮะ
โอ้ย
อืม
พี่น้องเอ้ย
มาใส่เลยเนี่ย
โอ้ยมาแต่หางัวหาหยังงัว
บ่
เสียจักงัวไปใส่สำนะนี่มีกินหยังเลยนี่
ข้างงัวก็เป็นสี่ขาผม
บ่นี่งัวอยู่ไสเลยคนก็หางัวคือกันบ่เห็นงัวไปโตพุ่น
อืม
อืมอื
ดูคำใหญ่ด้วย
ม
ครับดี
มาขมคักเลย
ใส่เลยแนวหินแนวแกมแนวปัดปักบึกฮะ
อืม อื
ฮะ
ม
ฮะเอ้ย
อืม
เฮ้ยมึงจะซ่อมอยู่เห็นอยู่เสียงอยู่เงะ
แซ่บผมมันลำเลยนี่
อืม
ครับบ่
เอาเลย
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บหลาย
อืม อืม อืม
ผักดีว่ะ
อืมงอเลยเหรอ
มามา
บอกเป็นแซ่บเลย
ผมมาลำเลย
เป็ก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  โอ้ขักเลย
ไอ้เนี่ยยินเขามีบ่ได้ห้องแก่ข้าวอืม อืมโอ้พี่น้องเลย
และ
ยอดเลย
และเว้ย และ
อืม
และเอาเขามาเลย เขาเด้อ
อืม
โอ้ขักอันนี้
เอาตับในพี่น้องเลย
ฮะนี่
อืม
นั่งกินนี่แซ่บรสทำยังไงรส
อืมเอาดีกว่า
จกมาจะหน่อยเด้อ
อืม
คำใหญ่นี่ตี้ ตัวคำใหญ่เลยจะมากินดิบแต่ว่า
อืม อืมพักอืม
อืม
แซ่บดีครับไอ้แม่
อืม ครับว่ะ
ข้าวโพดแซ่บ
อืม ใช้แต่เป็ดนี่ เออ อืม
อืม อืมเครือปอไอ้พี่น้อง
เนอะ แล้วที่เดือดมันฮะ
เดือดสดๆพี่น้องเอ้ย สดๆเอาไปป้นน้ำเนี่ยพี่น้องเนี่ย
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บครับ
กินแท้กินจริงเนี่ยเนี่ยบริคิดตัว
มาขมคักเลย
อืม
เออ
เอายินมายินมา อืม นี่น้ำซ่ามา
น้ำซ่าน้ำซ่า
มา อืม
อืม
เอ๊ะคนเราหัวไปเลย
กินน้ำด้วย
กินคือสิปบนี่เนาะ
อืม
น้ำที่เราในโป่ง
อ๋อกินคักเลย โอ้ย
ครับว่ะ
คักเลยพี่น้องเอ้ย ตับมันหวานอยู่
อ่ะสดสดพังสด
อืมเกี่ยวข้าวเฮ้ย เอาข้าวเอา
ปักคำใหญ่ด้วยมันจังมันจังได้วิวมันเนาะ
อืม เออเนี่ย อืม
โอ้ผักเนาะ
อืมอ๋อ
ผมลำเยอะ
อืม
ใส่เปียใส่บีนผมลำนะ
โอ้ย โอ้ยสุดยอดเลย ล้างมาใครล้างก่อนพี่น้อง
อยู่อายุกินน้ำเปล่าแล้วก็จะ ไปกินน้ำ
ยินยินไปพุ่นยินยืนไปพุ่น
เออไปไปนั่งเดี๋ยวผมจะไปกินใน
แต่กระพวกที่หัวงัวบ่เห็นอีกแล้ว
โอ้ย
เอาไหนสดไหนสดไหน
จะมาคนจะโค้งไปกินน้ำ
เขาบีบเลยตีเนาะ
พี่หรอ เออ
อ่ะแม่แม่สดแม่ โอ้เพิ่มขักได้เนี่ย
อ๋อน้ำซ่าเนี่ย
เอียงเลยนี่
น้ำซ่าน้ำซ่า
โอ้ขักแล้ว
หน่อยจะหมัก ไปกินน้ำก็ได้เด้อน้ำก็มี
เลือดสดๆพี่น้องเนี่ย
ไปกินน้ำไป
กองเลย
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
เออไปกินน้ำก่อนนะ
น้ำเย็นกูกินน้ำสาบเฮ้ย
ย่อยตับๆเลยเลือดเนี่ย
อ๋อยันว่าอยาก
ฮะเอาแม่สด
น้ำเปล่าก็มีน้ำเปล่าบ่ได้ยินให้น้ำเปล่าอืม
ฮะ บ่ เอาแม่ สดๆเดี๋ยวไหน แซ่บๆรส
จะไปกินน้ำแม่
ฮะบอกว่ากูไม่ได้อยากน้ำ โอ้ขักอีหลี เอาไหมไหมเอาได้เอาได้
โทรศัพท์เจ้าเขามันไม่ไปหาโทรศัพท์
ฮะ
โทรศัพท์เขาเนี่ยอืม
โทรศัพท์อีก คักบอกขอเห็ดคักบอก
โอ้ยสุดยอดเลย
เมื่อนานี้เฮ็ดเมนูแบบอันนั้นโดด
ผมลำเลยแซ่บ
อืม อืม
อืมอืมอืม
อืม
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 คักอันนี้เนาะ ทำยังไงโรดพี่น้องเอ้ย อืม อืม
อืมโอ้เลือดมันเบิดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเลือดมันนี่
ผม
พักไอ้เลือดมันนี่
ผมดำเลยเนาะ
อืม มันคมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่